สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์นายิกากิติมศักดิ์ของมูลนิธิสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ทรงห่วงใยในสถานการณ์อุทกภัยเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้ทรงมีพระราชดำริให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี พิจารณาในการอนุรักษ์พันธุ์ทุเรียนของจังหวัดนนทบุรีที่ถูกน้ำท่วม และในสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นนทบุรีควรปลูกทุเรียนเพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้และอนุรักษ์สวนทุเรียนนนท์ด้วย จังหวัดนนทบุรีได้ดำเนินการสนองพระราชดำริโดยจัดทำโครงการอนุรักษ์สวนทุเรียนนนท์ขึ้นในพื้นที่ เจ็ด ไร่ บริเวณสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นนทบุรี ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในจังหวัดนนทบุรีจึงเกิดขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วเสร็จในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดโครงการเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การพัฒนาโครงการได้กำหนดพื้นที่ออกเป็นสามส่วน คือ ส่วนที่หนึ่ง ส่วนลานทรงปลูก ได้ดำเนินการปรับปรุงพื้นที่เป็นสวนทุเรียนนนท์จำลอง ปลูกไม้แซม ทองหลาง มังคุด และอนุบาลทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนนท์จำนวนสามสายพันธุ์ ได้แก่ พันธุ์กระเทยเนื้อขาว พันธุ์ก้านยาว และพันธุ์กลีบสมุทร โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปลูกทุเรียนพันธุ์กระเทยเนื้อขาว เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ส่วนที่สอง ส่วนพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน ได้ดำเนินการก่อสร้างเป็นอาคารเรือนไทย พื้นที่ประมาณ สามร้อย ตารางเมตร และจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งการเรียนรู้ทุเรียนนนทบุรี เพื่อจัดแสดงพระราชประวัติสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ข้อมูลต้นไม้ ประจำสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ สิบสอง สวนทั่วประเทศ ข้อมูลการอนุรักษ์พันธุกรรมทุเรียนนนท์และภูมิปัญญาชาวสวนนนท์พัฒนาเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ โดยจัดทำเป็นส่วนจัดแสดงสื่อเสมือนจริง รวมทั้งการนำเสนอสภาพพื้นที่สวนทุเรียนนนท์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และแนวโน้มที่จะส่งผลกระทบให้วิถีชาวสวนนนท์เปลี่ยนแปลงไป ด้วยการสะสมความรู้ บริหารจัดการความรู้เกี่ยวกับทุเรียนนนท์และถ่ายทอดความรู้ลงในกลุ่มเด็กเยาวชนและชุมชน ซึ่งศูนย์เรียนรู้พร้อมที่จะเปิดให้บริการได้ประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ส่วนที่สาม ส่วนสวนทุเรียนนนท์ได้ดำเนินการปรับสภาพพื้นที่พัฒนาคุณภาพดิน โดยใช้ดินจากสวนทุเรียนในจังหวัดนนทบุรี และดำเนินการจัดทำเป็นร่องสวนตามวิถีชาวสวนนนท์จำนวน หก ร่อง และสืบเสาะหากล้าพันธุ์ทุเรียนนนท์จำนวน หกสิบ สายพันธุ์ ปลูกลงในพื้นที่ตามภูมิปัญญาของแต่ละพื้นที่ที่มีความแตกต่างกัน โดยกำหนดการปลูกทุเรียนนนท์พันธุ์ต่างๆ สลับกับการปลูกทองหลาง มังคุด กล้วย และมะพร้าว จัดทำระบบนิเวศระบายน้ำ และเพาะเลี้ยงปลาในร่องสวน เพื่อตรวจวัดคุณภาพน้ำด้วยวิธีธรรมชาติ ปลูกหญ้าแฝกเพื่อป้องกันการทรุดตัวของดินร่องสวนโดยรอบ ปรับสภาพพื้นที่ให้เป็นสวนทุเรียนตามวิถีชาวสวนนนท์และภูมิปัญญาแต่ละพื้นที่ จังหวัดนนทบุรีได้ดำเนินการปลูกทุเรียนนนท์ระยะแรกจำนวน สามสิบหก สายพันธุ์ เมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และระยะที่สอง อีกจำนวน ยี่สิบสี่ สายพันธุ์ ในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการปลูกทุเรียนของจังหวัดนนทบุรี ทุเรียนนนท์ หกสิบ สายพันธุ์ จะได้รับการดูแลให้เจริญเติบโต และดำเนินการเก็บข้อมูลตามลักษณะของแต่ละสายพันธุ์ โดยปลาดทุเรียนนนท์เพื่อรวบรวมเป็นข้อมูลองค์ความรู้ต่อไป
ด้วยพระราโชบายของสมเด็จพระเทพเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยท่านต้องการที่จะอนุรักษ์ทุเรียนต่างๆไว้ที่นี้ คราวนี้ถามว่าทำอย่างไรในอนาคตเนี่ยเมื่อตอนนี้ ท่านนายกอบจกับท่านนายกวิชัยเนี่ยท่านสร้างโครงสร้างพื้นฐานให้หมดแล้ว ใช่ไหมเราก็มีเราก็คิดว่าพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านที่เราจะสร้างขึ้นเนี่ยเราจะต้องให้ทำให้เป็นพิพิธภัณฑ์แห่งการเรียนรู้ เพราะว่าเราต้องการจะดึงคน ดึงลูกหลานเข้ามาศึกษาเข้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของทุเรียนนนทบุรี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านเนี่ย ที่ผมใช้คำว่าพิพิธภัณฑ์แห่งการเรียนรู้เนี่ยจะต้องมีแนวความคิดอยู่สามอย่าง หนึ่งจะต้องมีเป็นองค์กรหรือเป็นพิพิธภัณฑ์เนี่ยที่มีสะสมองค์ความรู้ของทุเรียนนนทบุรีสองเมื่อเราสร้างพิพิธภัณฑ์แห่งการเรียนรู้เราสะสมความรู้กับทุเรียนนนท์เป็นห้องเรียนตามธรรมชาติด้วยไม่ใช่ว่าเป็นห้องเรียนเฉพาะเด็กๆเรายังมีทุเรียนแต่ละสายพันธุ์ให้คนได้ชื่นชมได้ดูแล้วเนี่ยเราก็ต้องมีวิธีการบริหารจัดการความรู้มัน ใช่ไหมฮะในเมื่อเรามีองค์ความรู้แล้วเราจะบริหารจัดการความรู้นี้อย่างไร ในส่วนที่สามเนี่ยก็คือการถ่ายทอดความรู้เพราะว่านับวันทุเรียนนนท์ภูมิปัญญานี้จะหายไป เราก็ต้องมีชาวสวนรุ่นใหม่ๆที่เขาปลูกมันใช่ไหมฮะเราก็จะส่งเสริมให้เขาได้มาเรียนรู้ถ่ายทอดความรู้ออกไปหรือทำเว็บไซต์ของภูมิปัญญาทุเรียนนนท์ซึ่งอาจจะอยู่ในเว็บไซต์ของเทศบาลนครปากเกร็ดหรือลิงก์เข้าไปอยู่ในเว็บไซต์ของจังหวัดเนี่ยถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับเรื่องการปลูกทุเรียนนี้ไปถ้าพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านแห่งนี้สามารถเป็นห้องเรียนรู้ทางธรรมชาติทั้งเรื่องการสะสมความรู้การบริหารจัดการความรู้แล้วก็การถ่ายทอดให้คนต่างๆเข้ามาเรียนรู้การปลูกทุเรียนนนท์เนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นไปตาม พระราชปณิธานขององค์สมเด็จพระเทพเนี่ยนะครับ
เพื่อให้โครงการอนุรักษ์สวนทุเรียนนนท์มีความยั่งยืน คงอยู่ เป็นโครงการที่เป็นศูนย์เรียนรู้ในการอนุรักษ์สวนทุเรียนนนท์ตามวิถีชาวสวนนนท์ จังหวัดนนทบุรี ได้ดำเนินการพัฒนาพิพิธภัณฑ์ทุเรียนนนท์ให้เป็นองค์กรแห่งความรู้ เป็นสถานที่อนุรักษ์พันธุ์พืชเมืองนนท์พัฒนาเป็นองค์ความรู้ให้อนุชนรุ่นหลังได้รู้ถึงวิธีการปลูกทุเรียนนนท์ที่มีความแตกต่างจากพื้นที่อื่น การนำทุเรียนมาอนุรักษ์ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นนทบุรี นอกจากจะเป็นการรวบรวมข้อมูลพันธุ์ทุเรียนนนท์เกษตรกรและภูมิปัญญาชาวสวนนนท์ที่อาจเลือนหายไปแล้ว ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของภาคส่วนต่างๆในจังหวัดนนทบุรี ในการที่จะร่วมกันอนุรักษ์และพัฒนาพันธุ์ทุเรียนนนท์ให้คงอยู่ และช่วยส่งเสริมศักยภาพให้สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์นนทบุรี เป็นสวนที่มีเอกลักษณ์ ส่งเสริมให้เกิดแหล่งเรียนรู้ที่ทรงคุณค่าในสวนได้ต่อไป